ก็จะที่จะทางที่แรกก็เขาให้มาเนาะมันให้เขาให้มาอ่าเป็นเลขลอยเนาะก็โยนมาให้เลย เป็นเลขลอยมาเลย ก็
ฮัลโหลครับ
ค่ะสวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีอาจารย์สมจิตนะครับผม
ครับ
ครับผมก็คือเมื่อวานนี้ทักไปหาอาจารย์เห็นอาจารย์ส่งยอดยอดอะไรมาครับอาจารย์
อ๋อยอดกฐินยอดกฐิน
อ๋อก็คือยอดที่อาจารย์ไปร่วมบุญกับวัดมาใช่ไหมครับอาจารย์
ครับใช่ครับ
โอ้ครับครับผมอ๋อ
นั่นนะ ก็อีกอาทิตย์หน้าเนี่ยก็ผ้าป่าโรงเรียนโรงเรียนครับอาทิตย์หน้านี่ครับก็เตรียมแล้ว
ครับ ครับครับผม
ครับทุกปีครับอ่าที่โรงเรียนนี่ทุกปีทำทุกปี
ครับ ช่วงนี้บุญเยอะเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ครับกฐินก็เสร็จไปเมื่อวันที่ห้าแต่วันที่ห้าไม่รู้ยอดเท่าไหร่ <laughs> ต้องมาก่อน
ครับก็คือใกล้ๆปีใหม่นี้รู้สึกว่าจะก็คือบุญนี่เข้าวัดเยอะเลยใช่ไหมอาจารย์
เลยครับ เยอะเยอะครับ เยอะก็ต่อไปนี้ก็ผ้าป่าแล้วทีนี้
ครับ
คุณผ้าป่าครับอ่าหลายที่แล้วทีนี้ครับกฐินก็หมดไปแล้ว
ครับ
ที่วันที่ห้าสุดท้าย
ครับ ก็คือวันนี้ตั้งใจจะโทรมาขอแนวทางอาจารย์จะเป็นเลขทำพิธีหรือว่าเลขล่างอย่างเงี้ยครับอาจารย์
ครับครับก็เลยทำพิธีด้วย แล้วก็น้ำก็โอ้อันตรายครับน้ำเออน้ำจะท่วมอ่างทองท่วมอยุธยานะครับท่วมหมดแล้ว
อ๋อ ครับ
แต่เหลือตรงนี้ยังไม่มาน้ำยังไม่มามันยังไม่พังมา
ครับ
ก็เตรียมเก็บข้าวเก็บของขึ้นที่สูงนะครับ เตรียมไว้ก็เหนื่อยเก็บถึงไม่ได้รับโทรศัพท์ใครเลย
อ๋อครับครับ
ครับ นั่นนะ ต้องเตรียมไว้เหมือนปีห้าสี่โอ้ท่วมนู่นถึงบ้านเลย บ้านไหนชั้นหนึ่งเนี่ยท่วมมิดหลังคาก็มี
โอ้ครับครับผม
ครับ นั่นแหละ นี่ก็ที่นู่นนะบางบานไปทางนู่นน่ะไปทางอ่าป่าโมกโอ้หมดแล้วครับท่วม
ครับ
ท่วมมิดเลยครับก็เหลืออยู่ฝั่งนี้นะฝั่งมาทางดอนพุธมาทางสระบุรีลพบุรีไม่ยัง
ครับผม
ครับก็ทำท่าเหมือนกันครับแต่ก็ต้องระวังระวังไว้แล้ว
อืมเป็นเป็นเพราะพายุมันเข้าหรือเปล่าครับอาจารย์ก็เลยท่วมเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ก็ ก็น้ำมันมาจากเหนือครับ
ครับ
มันผ่านแม่น้ำเจ้าพระยามามาจากโน่นนะเขื่อนภูมิพลมาจากเขื่อนอ่าชัยนาทครับ ก็มาเอออยู่แถวนี้แหละ
ครับ ครับครับผมอืมครับครับอันอาจารย์รบกวนอาจารย์อยู่กับไก่ใช่ไหมครับตอนนี้เสียงดังอยู่ครับ
ครับเนี่ยอยู่กับไก่ลงมาข้างล่างครับ
ครับครับผม
เก็บของ
ครับอืม.
แล้วเลขทำพิธีอาจารย์ทำพิธีตั้งแต่วันไหนครับอาจารย์
วันอังคารนะครับวันอังคารครับเมื่อวันอังคาร
อาจารย์เสียงเสียงไก่มัน
อยู่ตรงไหนมันก็ไปตรงนั้นแหละไก่ครับไก่สายพันธุ์ปูสวงเรา
ครับ ครับ
เอามาเลี้ยงไว้
ครับ งวดนี้อาจารย์ทำพิธีที่บ้านหรือว่าไปทำที่อื่นครับอาจารย์
ที่บ้านครับ อันนี้ที่บ้านครับเพราะไม่มีเวลาไปเลยครับ ไม่มีเวลาไป
อืม
ก็เลยทำที่บ้าน
ครับ
ค่ะ เมื่อกี้สามตัวก็ทำที่บ้านเนาะค่ะเนาะอาจารย์
ครับทำที่บ้านครับทำที่บ้าน
ครับ ส่วนใหญ่อาจารย์ทำที่บ้านนี่เคยถูกกี่งวดติดครับอาจารย์
ก็เหมือนกันเนี่ยครับ เหมือนกันครับทำที่ไหนก็เหมือนกันถ้าจะเราเรียกมาจากตรงที่เขาเคยให้มาเนี่ยแล้วก็เรียกมากับเจ้าที่เจ้าทางอันนี้เขาก็มาให้มาบอกครับแต่งวดนี้มันก็แปลกเหมือนกันนะ
ครับ
ครับแปลกงวดนี้
เป็นยังไงครับอาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ก็จะที่จะทางที่แรกก็เขาให้มาเนาะมันให้เขาให้มาอ่าเป็นเลขลอยเนาะเขาโยนมาให้เลย เป็นเลขลอยมาเลย ก็ที่แรกก็เห็นอ่าห้าศูนย์แล้วก็มาเห็นสี่ศูนย์แล้วก็มาเห็นสามศูนย์อ่าพอจะพักหนึ่งหายไปหมดเลยนะหายไปหมดตอนนี้เหลือแต่หกศูนย์
อืม
<laughs> ครับ เหลือหกศูนย์หางเดียวครับ
ครับ
ตัวเดียว เลยเอาเลยมาจับเอา อ่าที่หายไปมันเป็นสามสามหางก็เลยจับเป็นสามตัวสามเอาหลักสามมาใส่ครับ
ครับ
ก็จับมาเป็นอ่าสามหกศูนย์ครับ แล้วก็ที่เลขคำนวณนะก็มันคล้ายๆกับเลขหนึ่งก็เลยอะเอามาจับเป็นหนึ่งห้าสองไปด้วยหางหนึ่งครับก็มีเป็นเป็นสองหางครับ
ครับ
เป็นสองหาง
ครับ
ครับ
สามหกศูนย์กับหนึ่งสองใช่ไหมคะ
งวดนี้ ครับสามหกศูนย์กับหนึ่งห้าสองครับ
หนึ่งห้าสอง
งวดนี้เห็นแต่ศูนย์ครับ เห็นแต่ศูนย์ลอยมาเต็มเลยครับงวดนี้
อ๋อ ตอนทำพิธีเห็นศูนย์
งวดที่แล้วเห็นแต่แปดแน่
ครับ
ครับเห็นไหมลอยมา เอ๊ะงวดนี้มันจะไม่ศูนย์ก็แต่ว่ามันมันมันอะไรมันไหลมาข้างล่างไหลมาที่ต่ำก็เลยอะเลยจัดเป็นอ่าวางเลขเลขล่างไปด้วยครับวางเลขล่างไปด้วย ก็มี อ่าศูนย์สามศูนย์สามแล้วก็สี่สามแล้วก็ห้าสี่วางไว้
ครับ
แล้วในสูตรคำนวณมันก็เด่นสามสี่ห้าใช่ด้วยเลขล่างงวดนี้
อืม ครับครับผม
อ่านั่นแหละ ก็เลยว่าเออศูนย์มาสงสัยจะมาแล้วมั้งเนี่ยไม่บนกับล่าง
ครับ
ในใจเพราะเห็นแต่ศูนย์เห็นแต่ศูนย์อยู่นั่นแหละ
ครับผม
ครับนั่นนะ
เหมือน
ก็วางหลักหน่วยไว้เนาะผมมาดูในสูตรคำนวณมันก็หลักหน่วยของเลขบนมันมีศูนย์หนึ่งสอง
ครับ
ครับ ศูนย์หนึ่งสองก็พอดีเลยในในในศูนย์นั้นมันมีห้าสองครับมีห้าสองแล้วก็มีหกศูนย์เออสงสัยจะมาอยู่ในชุดนี้เนี่ยสองหางเนี่ย
ครับ
ครับ
ก็คือตอนที่อาจารย์ทำพิธีแล้วเลขตัวไหนมันขึ้นมาเยอะที่สุดเนี่ยมันมีเปอร์เซ็นต์มาเยอะเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ครับมันขึ้นมาที่แรกมันขึ้นมาสามศูนย์ขึ้นมาสามศูนย์แล้วก็สี่ศูนย์แล้วก็ห้าศูนย์ทีนี้มันหายไปเลย มันไม่นิ่ง หายไปเลยทีนี้มันนิ่ง เห็นหกศูนย์เออหกศูนย์นิ่งหน่อย
อืมครับ
อ่าเลขนิ่งหกศูนย์ก็เลยจับเป็นสามหกศูนย์ไป
โอ
ครับนั่นนะ
้ ครับ
ก็เลยมาดูสูตรคำนวณในเลขล่างอะมันก็มีศูนย์นี่แหละ
ครับ
ก็มีศูนย์เลขเด่นถ้ามีสามสี่ห้าก็เลยเอามาจับศูนย์สามแล้วก็มาวางสี่สามก็ห้าสี่ครับนั่นแหละก็วางแค่สามหาง
ครับครับผมอืมแล้วอาจารย์ได้ฝันเห็นหลวงปู่สวงบ้างไหมครับงวดนี้
สามหางคู่ ยังเลยครับ เห็นแต่เจ้าที่เจ้าทางมา
โอ้เป็นยังไงครับอาจารย์ที่ฝันเห็น
ก็ก็เขามาเนี่ยนะก็มาเยี่ยมมาเที่ยวหานะครับมาเที่ยวหา
ครับ
ก็มาถามมาถ่ายมานั่นนะว่าอยู่เย็นเป็นสุขไหมนั่นนะ
ครับ
ก็มีโชคมีลาภนั่นนะเขาก็มาบอกเลยนะครับ มาบอกเอาเลขนี่แหละมาบอก แต่เขาไม่ได้เขียนให้เขาโยนให้เลยลอยมา
อืมครับ
ลอยมาก็เห็นศูนย์นะเยอะ
ครับ
เป็นศูนย์มา
อื
นั่นนะที่พูดไปนะครับ
ม
ที่ว่าเห็นสามศูนย์ก่อนนะนะที่สามศูนย์แล้วก็มาเห็นสี่ศูนย์แล้วก็มาเห็นห้าศูนย์ห้าศูนย์หายวับไปเลยก็เลยขึ้นหก
ครับ หายไปทั้งสามตัวเลยใช่ไหมครับอาจารย์
หกศูนย์ หายไปเลยครับ หายไปเลย
อื ม
อันนี้ก็มาเห็นแต่หกศูนย์อยู่นั่นนะนิ่งอยู่เลยอันนี้ก็เออสงสัยจะหกศูนย์แล้วมั้งก็เลยจับ
ครับ
จับมาสามศูนย์เอา
อืมอาจารย์ก็เลยจับเลขทำพิธีเป็นสามหกศูนย์ใช่ไหมครับอาจารย์
ครับนั่นนะ ครับไม่ครับก็เลยจับเอาสามหกศูนย์เป็นเลขทำพิธี
ครับ
ครับนั่นนะก็ซื้อดอกไม้ดอกไม้ซื้อข้าวหลามซื้อเอ็มร้อยถวายครับที่เขาร่วมบุญมานะครับ ที่ก็ให้มาให้มาก็ไปซื้อของซื้ออะไรซื้อผ้าขาวครับนั่นนะทำพิธี
ครับ
ครับ แต่ก็อย่าลืมเด้อเลขยอดกฐิน
โอ
ไม่แน่เหมือนกันเออมันก็อยู่ในใกล้ๆยอดอ่าสูตรคำนวณเลย
้ ครับ ครับ
นั่นแหละ
เอาเอาเป็นเลขท้ายของยอดกฐินอย่างนี้เหรอคะอาจารย์
อืม
ใช่ครับนั่นมันก็มีเจ็ดห้าสองเหมือนกันนะครับเจ็ดห้าสอง
โอ้ครับอ๋อมาตรงกันกับเลขสูตรคำนวณใช่ไหมอาจารย์
อ่าใช่ใช่ครับอันนั้นเจ็ดห้าสอง
ครับ อืม
อันแรกก็มีอะไรหกเจ็ดโอ้หกหกเก้าหนึ่งหรือยังไงนี่แหละจำไม่ค่อยได้
ครับ
อาจารย์
หกเก้า
ให้มาต่องวดเจ็ดสองห้าตัวเดียวเลยค่ะอาจารย์
อ่ นั่นแหละมันมามามาเข้ากับนั่นเลยผมก็เอาพระไปถวายท่านนะพระไปหลายองค์เหมือนกันนะเอาไปถวายแจกญาติโยมแจกงานในงานครับ
ครับ
ก็ได้มาตัวนี้เลยเออสองมันก็เข้ากันเลยเออก็เออก็ดีใจเลยก็ผมให้ไว้ที่นู่นนะครับ ให้ไว้ที่ ที่ไปทอดกฐินหลายคนอยู่ครับเอาไปหลายคน ก็โอ้เยอะเป็นร้อยคนนะครับ ที่นั่น
ครับ
ครับ ถ้าออกถ้าออกชุดนี้ก็เออ <laughs> ครับก็เลขเด่นก็ให้เขาไป เลขเลขเด่นก็ให้เขาไปเก้าหกห้าสองนะครับ เลขเด่นเลขบน
ครับ
แต่เลขล่างไม่ได้ให้ไปครับเลขล่างไม่ได้ให้ไป
อืมครับครับผม
ให้แต่เลขบนไป
ครับ แล้วงวดก่อนที่อาจารย์ให้ถูก 3 ตัวนี้เขาถูกกันเยอะไหมครับอาจารย์?
ก็ก็มีบ้างครับ มีบ้างคนนิดละหน่อยครับ ไม่ไม่ไม่เต็มที่เท่าไหร่ครับ
อ๋อ ครับผม
เต็มที่คนละร้อยคนละสองร้อยคนละยี่สิบสามสิบมาเพราะหนึ่งคือเขาบอกว่าผมไม่ค่อยชอบเลขเบิ้ล
อ๋อ ครับ
เขาก็เลยเอาหกแปดแปดเก้าแปดแปดนะเอ่อถูกกันนิดๆหน่อยๆครับ พอ
ครับผม
พอได้อยู่นะครับ
อืม ครับ ก็คือเสียดายเนาะที่อาจารย์ไม่ชอบเลขเบิล FC ก็เลยลงทุนน้อย อย่างงี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ครับนั่นเนี่ยครับ มัน
อืม
มันไม่ค่อยถูกโฉลกกันครับ
ครับ แล้วงวดนี้ส่วนตัวอาจารย์ว่ามันจะเบิ้ลอีกไหมครับอาจารย์?
ผมดูแล้วไม่น่าเบิ้ลนะครับ ไม่เห็นนะไม่เห็นเบิ้ลครับเลขมันจะมาอย่างนี้แหละครับจะมา ไม่พี่น้องก็มาคู่ขี้เหมือนเดิมเลยแหละครับงวดเนี้ย
ครับ
แต่ผมก็วางหลักหน่วยไว้แล้วศูนย์หนึ่งสองนะจะมาหรือเปล่าไม่ทราบ
ครับ
หลักหน่วยครับ
ครับ
วางไว้แล้วเราก็ประกบไม่ต้องซื้อเยอะครับนั่นนะครับก็เห็นศูนย์เนี่ยแหละมันติดศูนย์อีกนะเออศูนย์ก็เลยเออชอบศูนย์
อืม ครับ
ครับ แล้วก็เลขเด่นเราก็เก้าหกห้าสองมันก็มีหกด้วย ครับหก
ครับ
นั่นนะ
ก็คือว่า
ถ้ามันลด
ครับ
ครับผม
ก็คือว่าหลังจากที่ทำพิธีหลวงปู่ยังไม่ได้มาย้ำใช่ไหมครับอาจารย์?
ยังยังเลยครับ ยังยังไม่มา
อืม
พอดีไม่ไอช่วงนี้ยังไม่มีไอ้นี่ยังไม่ได้เข้าห้องพักเท่าไหร่ก็เก็บของ เก็บของใต้ถุนบ้านขึ้นที่สูงทำร้านจนไข้เลยครับ ไม่สบายไข้เตรียมไว้ครับกันน้ำมันมา
ครับ
ถ้ามันมามันวืบมาเลยครับทีเดียวเลย พังเลยทีเดียวเลยเหมือนปีก่อนนู้นปีห้าสี่นะ
อืม ครับ
พังเลยหนีไม่ทันของลอยไปตามน้ำหมด
อ๋อ ครับผม อืม ยังไงก็ภาวนาขออย่าให้ท่วมเลยเนาะอาจารย์ <laughs>
ครับผมนั่นนะสองเที่ยวแล้วตรงนี้สองเที่ยวสามเที่ยวเออสามเที่ยวเมื่อปีสามแปดแล้วก็มาสี่ห้าเนี่ยเยอะหน่อย <laughs> สี่ห้าเนี่ยถึงที่นอนเลยแหละ
โอ
บ้าน้
ครับ
ที่นอนเลยโป๊ะกะโป๊ะปะอยู่นั่นนะเอาเรือไปจอดบนบ้านได้เลย
อ๋อ ครับผม อืม ถ้าเกิดน้ำท่วมขนาดนั้นก็น่าจะลำบากมากเลยใช่ไหมครับอาจารย์
โอ้ลำบากครับลำบากถ้าไม่มีเรือเนี่ยไปไหนไม่ได้ครับไปไหนไม่ได้เลยท่วมหมดครับก็โอ้เป็นนู่นนะชั่วคนนั่นนะครับท่วมหัวเลยนะ
อืม อืม ครับผม
บ้านเนี่ยก็สูงครับบ้านผมสูง สูงก็เอามือยื่นเนี่ยยังไม่ถึงเลย
อ๋อ ท่วมหลังคาเลยใช่ไหมครับอาจารย์
แต่มันยังท่วม ครับ
อืม ครับ
ก็ก็น่ากลัวเหมือนกัน
ครับ ครับผม แล้วส่วนตัวนี้อาจารย์เน้นไปทางเลขทำพิธีหรือว่าเลขคำนวณครับอาจารย์
มันชอบทั้งสองเลยครับ ชอบทั้งสองอย่างเลยครับ ชอบทั้งสองอย่างเลย
ครับ
เลขคำนวณมันก็อยู่ใกล้ๆกันนะอยู่ใกล้ๆกันกับเลขเห็นนั่นนะที่หนึ่งห้าสองก็จะเป็นหนึ่งเจ็ดจะเป็นหนึ่งก็เลยให้กันไว้หางหนึ่งครับนะก็สามหกศูนย์ก็เป็นเลขครับเลขทำพิธีครับ
ค่ะ กลับ
ก็ชอบทั้งสองเลยครับ
ค่ะ กลับหัวไว้ด้วยเนาะค่ะเนาะ 390 ใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่หรือจะอย่างนั้นก็ไม่ทราบเลยแล้วแต่ FC ครับ
ครับ
นั่นนะส่วนมากก็เอาตรงๆนี่แหละครับ ผม
ครับ แต่ว่าก็ควรจะกลับหัวไว้เหมือนงวดก่อนเนาะอาจารย์เนาะ
อ่าครับครับแล้วแต่ครับครับไม่เป็นไรครับได้หมดนะครับ
ครับ
ครับก็อย่าทิ้งศูนย์ก็แล้วกันทิ้งศูนย์ทิ้งสองทิ้งหนึ่งอย่าทิ้งครับ
ครับ แล้วงวดนี้อาจารย์ได้หยิบจับลอตเตอรี่บ้างหรือยังครับอาจารย์
อ่ายังเลยครับวันนี้ยังเลย ยังยังไม่ได้หาเลย
อืม
เดี๋ยวกะว่าพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ หรือวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเขามาขายก็จะลองลองดูให้แม่บ้านก็ซื้อดู <laughs> ลูกลูกสาวซื้อให้ครับอันนั้นที่อ่างทองนั่นแหละที่
ครับ
ค่ะ
ตลาดที่บ้านนี่ไม่มีใครมาถ้ามาก็คงจะไม่ได้ตามที่เราชอบเพราะมันหมดมาก่อนนะ
ครับ อืม เพราะว่าคนแถวบ้าน
ก็กะว่าจะซื้อเอ่อซื้อไอ้นั่นก่อน
ครับ
จะไปซื้ออ่าห้าสี่กับศูนย์สามนี่นะครับเลขล่างก่อนนะครับสามใบห้าศูนย์เอ้ยห้าสี่แล้วก็สี่สามแล้วก็ศูนย์ห้าอย่างละใบอย่างละใบครับจะไปซื้อตัวนี้ก่อน
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็ใบละเท่าไหร่แปดสิบหรือเท่าไหร่ไม่รู้นะหรือร้อยก็ไม่รู้
อืม
แล้วแต่เขาจะขาย
ครับ ครับผม อ๋อ แล้วอาจารย์จะเอา เอาเลข 05 ด้วยไหมครับอาจารย์ เพราะว่าเลขมันลอยหายไปนะครับ
น่าถึงว่าถึงมันหายไปวืบเลยว่าคือมีเอ่อมียายที่มาด้วยที่เจ้าที่เจ้าทางเขาบอกว่าเลขศูนย์ห้ามันหายไม่เอาเลย มันหายไปแล้วจะเอาเลยว่างี้
อืม ครับผม
นั่นแหละก็สวยนะสวยก็มันก็อยู่ใกล้ๆเคียงกันนั่นนะครับ
ลงไว้ก็ดีเนาะเพราะว่าอาจารย์ก็จะไปหยิบตัวนี้อยู่นะคะ
ศูนย์ห้า น่าจะรู้จะข้าม
ครับ
เออ มีศูนย์สามแล้วข้ามไปศูนย์หกนะ
ครับ
อืมก็กลัวเหมือนกันก็เออถ้าไม่พูดมาผมก็ไม่รู้นั่นเนี่ยเพราะเออมีเจ้าที่ก็พูดว่าเออศูนย์ห้ามันหายไปเนี่ยจะไม่เอาเลยเออใช่ใช่ครับก็เลยบอกโอ้เอาเลยหายไป
อืม
ค่ะ
แล้ว
ครับ
เหมือนเขามาย้ำหรือเปล่านะคะอาจารย์
อืม
ก็ถึงว่าเด็กครับ มียายคนหนึ่งนะยายที่เป็นเจ้าที่เจ้าทางที่เขามาด้วยนะครับมาเยี่ยมมายามกันนะครับ
ครับ
ที่ทำพิธีก็มาโว้หลายคนครับ หลายคนคนแก่คนเฒ่าสมัยโบราณน่ะนะครับ สมัยโบราณท่านก็มาเคี้ยวมงเคี้ยวหมากก็มีหมากก็หาซื้อไว้สำหรับเตรียมไว้พร้อมที่ที่บนบ้านครับ
ครับ
บนบ้านก็เตรียมไว้ทุกอย่าง ทั้งบุหรี่ทั้งหมากทั้งพลูครับแล้วก็ทุกอย่างอะที่ของ อ่าคนแก่ก็ชอบพลูเพราะอยุธยานี่ก็เมืองหมากเมืองพลูสมัยก่อน
ครับ
ครับ
แต่ว่า อั่น ยายเพิ่นอาจจะมาให้เป็นปริศนาก็ได้เนาะอาจารย์เนาะ เลข 05 เนี่ยครับ
ไปถึงว่าเลยอ่าลืมไปครับใช่นะก็
ค่ะ
ครับ
ลองดูก็ได้ไม่เป็นไรไม่เท่าไหร่หรอกครับใบหนึ่งอืม
ครับ ครับ ครับผม
ลองลองดูกันไว้
ครับ เอาไว้เป็นตัวกันก็ได้ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ใช่ครับ เป็นตัวกันก็ได้
ครับ ครับผม แล้วที่อาจารย์ชอบที่สุดเลยชอบตัวไหนครับอาจารย์
อ่าเลขล่างคือ ผมชอบที่สุดก็คือศูนย์สามครับ
ครับ
เพราะเลขศูนย์มันเห็นเยอะเลยนะก็เลยอะยังไงทำไมมาบนก็มา
ครับ
ก็เลยศูนย์สามเลยครับ
ครับครับ
ก็ว่าจะให้แม่บ้านเอ้ยลูกสาวไปซื้อให้นะครับ
ครับ แล้ว 3 ตัวนี่อาจารย์ชอบไปที่ตัวไหนครับอาจารย์
สามตัวคือตัวเก่านะครับ ตัวเก่า
752 นี่ เอ๊ย 725 นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
อืมครับ
ตัวนั้นนะ
ครับ ก็คืออันนี้อาจารย์ชอบส่วนตัว
ศูนย์นี่ผมกลัวจะมาล่างอ่าศูนย์กลัวจะมาล่างก็เลยเออตัดเอาศูนย์สามหางหนึ่งแล้วก็ไปเอาเจ็ดห้าสองหางหนึ่งแค่นั้นแหละ
ครับ
ครับแต่ก็สามหกศูนย์เนี่ยมันก็สวย แต่ว่ามัน อ่ากลัวจะมาล่างบนไอ้ล่างนะตัวตัวศูนย์เนี่ยนะ
อืมครับ
ค่ะ
เพราะมันมีสามอยู่ในในหลักของสามหกศูนย์
ผม ครับ
เลยเออไม่เป็นไรนั่นแหละก็เลย เอาไอ้ตัวเลขคำนวณเนี่ยนะเพราะมาเห็นเลขอ่าหนึ่งห้าสองนั่นก็มันคล้ายๆกันอีกแหละ
ครับ
นั่นนะก็เลยฮะมันก็ชอบนะชอบทั้งสองอย่าง
ครับ ครับผม ก็คือที่อาจารย์ให้มาสามารถไปหยิบจับลอตเตอรี่ได้เลยใช่ไหมครับอาจารย์
ครับผมก็สุดท้ายครับโค้งสุดท้ายเลยก็กะว่าอันนี้แหละครับ
ครับ ครับผม ก็คือเดี๋ยว
ก็รอแต่เลขฝัน <laughs> เลขฝันก็คงจะไม่ฝันนะฝันก็ฝันว่าจะถูกหรือไม่ถูกแค่นั้น
ครับ ครับ เดี๋ยวถ้าอาจารย์ฝันดียังไงอย่าลืมเล่าสู่ FC ฟังด้วยนะครับอาจารย์
อ่าได้ครับได้ไม่เป็นไรครับยังหลายวันอยู่เนาะยังหลายวันอยู่
ครับ ครับครับผม เผื่อจะได้มาเล่าความฝันสู่
ครับ
FC ฟังโค้งสุดท้าย FC จะได้มีความมั่นใจอย่างงี้ใช่ไหมครับอาจารย์
อ่าได้ได้ครับไม่เป็นไรครับ ก่อนวันออกสักวันหนึ่งก็ได้เนาะ
ครับ ครับ ครับได้ครับ
ค่ะ
นั่นนะได้อ่าได้อยู่ถ้าน้ำไม่ท่วมก่อนนะ
อาจารย์ ครับ ก็ภาวนาอย่าให้มันท่วมเนาะอาจารย์
ครับโอ้ก็เตรียมไว้หมดแหละครับ เตรียมพร้อมครับ
ครับ ยังไงก็
ก็ตัวไหนปล่อยแล้วก็ปล่อยไปครับปล่อยไปก็เอาเชือกมัดไว้ครับ
ครับ
เชือกมัดไว้โยงไว้
ครับครับ
ไม่ให้มันลอยไป
ยังไงก็ขออวยพรให้อาจารย์กับครอบครัวปลอดภัยเนาะ
ครับ
ครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์สมจิตมาก ๆ นะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่
ครับครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของอาจารย์สมจิตนะคะ มีเลขทำพิธีมาด้วยนะคะ แล้วก็สุด 2 ตัวเพิ่มมา เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ก็ยังไงก็ฝากตามโค้งสุดท้ายของอาจารย์ด้วยนะคะเผื่อมีเพิ่มเติมนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ